ครบแล้วหวยหนังสือพิมพ์และเลขสองหางเจ๊นุกบารมีมหาเฮง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุป เลขหนังสือพิมพ์ของสามสำนักดังนะคะ ก็จะมีของไทยรัฐนะคะ Daily News แล้วก็บางกอกทูเดย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะแอดมินขอฝากช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีเลขจากข่าวนะคะ ข่าวความเชื่อ เลขจากธูป เลขจากสำนักดัง นิตยสารปังๆนะคะ เลขสถิติและเลขจากดวงค่ะ และสุดท้ายนะคะแอดมินก็จะมาสรุปเลขที่มาแรงที่สุดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
รายการเลขเด็ดเข็ดฟัน รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือติดตามเราตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆ ไม่พลาดเลขเด็ดในทุกๆงวด ใครกดแล้วขอให้ถูกรางวัล เฮงๆรวยๆกันนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะมาดูย้อนหลังกันนะคะว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาให้เลขอะไรกันบ้าง งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ค่ะ เลขที่ออกนะคะจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้านะคะ เลขท้ายสามตัวจะเป็นสี่เจ็ดห้าแล้วก็สองตัวล่างจะเป็นเจ็ดเก้านะคะ เรามาดูสำนักพิมพ์แรกค่ะ เป็นของไทยรัฐค่ะ เลขที่ให้มานะคะก็เป็นเลขสี่กับเลขห้านะคะ ถัดมานะคะเป็นของ Daily News ค่ะ เป็นสี่กับห้าเช่นกันค่ะ แต่ของ Daily News เนี่ยเขาจะมีดอกจันนะคะ เน้นกำกับไว้ว่าเขาเน้นเลขไหนเป็นพิเศษนะคะ ถัดมานะคะเป็นของบางกอกทูเดย์ค่ะ ให้มาเป็นที่ตรงกันนะคะ ก็จะมีแค่เลขเก้าค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะ เลขที่ออกนะคะจะเป็นศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์นะคะ เลขท้ายสองตัวนะคะจะเป็นสองสามค่ะ เรามาดูสำนักพิมพ์แรกนะคะ ของไทยรัฐนะคะจะมีเข้าแค่เลขเจ็ดตัวเดียวนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นของ Daily News ค่ะ เน้นที่สองกับสามเช่นกันนะคะ ก็คือเลขเนี่ยจะออกมาเป็นเลขท้ายสองตัวล่างก็คือสอง สามค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ Bangkok Today นะคะ ของ Bangkok Today เนี่ย จะเข้าเลขสองนะคะ แล้วก็จะเข้าเลขห้าค่ะ ของ Daily News นะคะ อันนี้น่าจับตามองนะคะ เพราะว่าของ Daily News เนี่ยเข้าสองงวดติดนะคะ ต่อมาเลยค่ะ เรามาดูสำนักพิมพ์ของงวดวันที่สิบหกกันยาที่จะถึงนี้นะคะ งวดล่าสุดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสำนักพิมพ์แต่ละสำนักเนี่ยให้เลขอะไรกันบ้าง เลขเด่นนะคะ เลขเด่นของ ไทยรัฐเนี่ยจะเป็นเลขห้านะคะ จะมีสามเลขที่ตรงกันนะคะ ก็จะมีเด่นห้านะคะ ก็จะมีของไทยรัฐนะคะ แล้วก็ของเดลินิวก็มีห้า ของบางกอกทูเดย์ก็มีห้าเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเลขหนังสือพิมพ์นะคะ งวดล่าสุดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ งวดที่จะถึงกันอาทิตย์หน้านะคะ จะมีสำนักพิมพ์ทั้งสามสำนักนะคะ ที่ให้เลขตรงกันนะคะ เรามาดูว่ามีเลขอะไรบ้างที่ตรงกันค่ะ เลขเด่นห้านะคะ ก็จะมีทั้งสามสำนักที่ออกมาตรงกันเลยนะคะ ไทยรัฐก็ให้ห้า เดลินิวก็ให้ห้า บางกอกทูเดย์ก็ให้ห้านะคะ ส่วนเลขรองนะคะ จะเป็นเลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะ ก็มีสามสำนักที่ให้ตรงเช่นกันค่ะ ส่วนเลขของ Daily News นะคะ ที่เป็นดอกจันนะคะ ที่รีมาร์กไว้ เลขห้ากับเลขหกนะคะ ตัวนี้ก็น่าจับตามองนะคะ เพราะว่าของ Daily News เนี่ยก็ให้สองงวดติดมาแล้วนะคะ ที่เป็นดอกจันนะคะ ใครชอบตัวไหนนะคะ อาจจะ โยงเป็น หก ห้า เก้า หรือว่า ห้า เก้า หก ห้า หก เจ็ด หรือว่าแล้วแต่คนที่ชอบนะคะ ว่าสะดวกชอบเป็นเลขไหนก็ยังไงก็ขอให้ติดหกเข้าไปด้วยนะคะ และเลขที่เน้นอีกเลขนะคะ ก็จะเป็นเลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นเลขรองของสิบสำนักนะคะ ที่ให้ถูกงวดที่แล้วนะคะ และเป็นเลขเด่นของหนังสือพิมพ์ของงวดนี้ด้วย และอีกเลขนะคะ จะเป็นเลขสามและเลขสองค่ะ สามกับสองนะคะ จะเป็นเลขเด่นของสิบสำนักที่ให้ถูกงวดที่แล้วเช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นเลขรองของหนังสือพิมพ์นะคะ ฉะนั้นนะคะเลขสอง สาม เจ็ด ห้านะคะ เป็นเลข เอ่อ เป็นเลขวิ่งที่มีนัยสำคัญมากของหนังสือพิมพ์และสิบสำนักค่ะ ใครชอบตัวไหนนะคะ ก็สามารถที่จะจับคู่หรือว่าจับเป็นสามตัวก็ได้นะคะ ถูกใจเลขไหนก็เอ่อ ไปซื้อได้นะคะ ตอนนี้น่าจะหาซื้อกันได้อยู่เนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเจนุกกันบ้างนะคะ ที่ให้งวดของวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดแรกของเจนุกก่อนนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายน เจนุกให้เลขสองตัวมานะคะ จะเป็นเลขสี่เจ็ดค่ะ ส่วนสามตัวนะคะ เจนุกให้มาเป็นแปดหนึ่งสามค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ แปดหนึ่งสาม ก็ไม่เข้านะคะ ส่วนสี่เจ็ดล่างนะคะ ก็ใกล้เคียงกับสามตัวบนของรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีสี่เจ็ดติดไปด้วยนะคะ ส่วนของงวดวันที่สิบ เอ่อ สิบหก กันยายนนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เจนุกให้มาเป็นเลขหนึ่งสองนะคะ สามตัวนะคะ จะเป็นเจ็ดหนึ่งสองนะคะ อันนี้ก็ติดเจ็ดมาอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ถ้าย้อนไปนะคะ ก็จะมีเลขทั้งเลขหนังสือพิมพ์นะคะ หรือว่าเลขสิบสำนักนะคะ ที่ให้เจ็ดออกมาเหมือนกันเลยนะคะ และใครชอบเลขไหนนะคะก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันนะคะ เรามาดูสถิตินะคะ เลขที่ออกวันพฤหัสนะคะ จะมีเลขเจ็ดค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะสรุปให้ฟังนะคะว่า วันพฤหัสเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเลขอะไรนะคะ ออกเยอะที่สุดนะคะ เลขสองตัวบนที่ออกเยอะของวันพฤหัสนะคะ ก็จะมีเลขเจ็ดนะคะ ออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้งนะคะ เลขห้า ออกมาแล้ว สิบหก ครั้ง แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ออกมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งค่ะ ต่อมานะคะเป็นสถิติหวยเลขท้ายสองตัวล่างนะคะ ที่ออกวันพฤหัสค่ะ เลขหกนะคะ ออกมาแล้วถึง สิบเก้า ครั้งนะคะ เลขแปดออกมาแล้ว สิบเก้า ครั้งค่ะ แล้วก็เลขเก้านะคะ ออกมาแล้วทั้งหมด สิบหก ครั้งค่ะ ส่วนสามตัวบนนะคะ ที่ออกวันพฤหัสนะคะ เลขศูนย์ค่ะ ออกมาแล้ว ยี่สิบสาม ครั้งค่ะ เลขห้านะคะ ออกมาแล้ว ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ออกมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ แอดมินก็ขอสรุปให้ฟังนะคะว่า เลขที่น่าจับตามากที่สุดนะคะ ก็คือเลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ ส่วนเลขที่ปล่อยไม่ได้นะคะ ก็คือเลขสองและเลขสาม เพราะว่ามันเหมือนสิบสำนักที่เราเอาคลิปมานำเสนอก่อนหน้านี้นะคะ